สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านผมนี้พบกับเกม State of Decay นะผมก็มารับชมกันอีกครั้งนึงผม ตอนนี้ผมก็ มาสู่ในช่วงของตอนเช้านะฮะ
I'm kind of amazed by how much we've already accomplished.
แล้วก็มี quest มากมายนะผมที่เราต้องไปลุย แต่ว่าตรงนี้คนนี้นะผมมีอาการเหนื่อยล้านะฮะ <laughs> เราต้องเปลี่ยนคน งั้นเอาคนนี้มาเล่นนะครับ ปืนเขาเป็นปืนนี้นะ ปืนที่เราผลิตกระสุนเอาไว้แล้วนะผม วันที่ 46 ผ่านไปนะครับ บอกเลยว่า ไวยังโกหก โอเคกระสุนมีตั้ง800กว่านะครับผมอย่างเยอะ แล้วก็เราต้องเตรียมในส่วนของ น้ำมันแล้วก็ ยาวิ่งเรามีละแล้วก็ เตรียมระเบิดไปสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ
We're in deep shit and need you here pronto.
ไป มี quest ให้ดูนะผม แล้วก็น้ำมันรถเนี่ยที่ยังไม่ต้องเติมเนาะ มี quest 2 quest เราจะไปตรงไหนดี โอ้ quest นี้น่าสนใจ เราไปกระทืบคนก่อนดีกว่า
I'm headed your way. Hold the fort.
<laughs> เพื่อความมันนะครับ ขอกระทืบคนสักแป๊บ ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนู้นนะ ตรงนี้ก็เป็นช่วงตอนเช้านะผม อุ้ย ชนยับยับเลย <laughs> เป็นช่วงตอนเช้า พวกซอมบี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นตามวันที่ เราเล่นนะผม ตอนนี้ก็40กว่าวันแล้วนะ ยังไม่ครบ100วันนะครับ มาดูที่ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าผมเห็นซอมบี้นี่คือเยอะมาก รู้สึกว่าปล่อยเข้าไปเช็คแสดงว่าเราอุ้ยมันกระตุก มันคงไม่ได้เจอคนนะ อาจจะเป็นแบบว่าคนน่าจะกลายร่างเป็นซอมบี้หรือเปล่านะผม เพราะดูแล้วผมบอกให้เราไปเช็คที่บ้านหลังนั้นนะสมมติถ้ามีคน มันก็บวกอุ้ยเมื่อกี้เกือบชน เกือบไปแล้ว โอ้โหช็อตเมื่อกี้นี่เพื่อนๆเห็นไหม ทำบึ้มเข้าไปนี่คือจะเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะคิด เราใกล้จะถึงแล้วครับผมก็อยู่ตรงใกล้ๆนี่เนาะ นี่แยกนี้100 กว่าเมตร เฮ้ยไม่ต้องไปด้านล่าง อ๋อทางนั้นเราก็ไปได้นี่หว่าโอเคไม่เป็นไรเรามาทางนี้แล้ว อุ้ยเป็นไงโคตรเท่ช็อตเมื่อกี้นี้ เอาละทีนี้แหละ มันเป็นซอมบี้นะฮะ เป็น ศพไปซะแล้ว
Can't say I expected to find everyone like this.
โอ้โหนั่นไง เป็นศพไปซะแล้วครับผม มีปืนมียาวิ่ง เอามีดมาแล้วก็เอกสารมา แล้วก็ทิ้งนะเอกสารที่เกี่ยวกับคอสโบนะครับอะไรก็ไม่รู้ ยาวิ่ง นี่ทิ้งไปแล้วก็เอานี่มา ไม่รู้ว่าครบป่ะนะ ดูเหมือน ไม่ค่อยครบนะอ๋อนี่ยังอีกคนหนึ่ง เอาลูกซองมา แค่นั้นแหละ <laughs> ของเต็มละ เราก็เก็บไปเก็บท้ายรถนะ เรียบร้อยนะผม บ้านหลังนี้ กลายเป็นสุสานไปแบบซะงั้นนะครับ เติมน้ำมันให้เต็มถัง เราจะไปลุยต่อนะครับ มีอีก quest หนึ่งนะ ที่เราต้องไปลุย ตอนนี้ก็เก็บของไปก่อนแล้วกัน ของที่เราได้มานี่คือเก็บไปก่อน แล้วก็ ไม่ได้กดผิดตลอดเลย มี quest ด้านบนตรงนี้ ที่เราต้องไป เหมือนให้เราไปเช็คอะไรสักอย่างตรงนั้นนะ ให้เราไปหาค้นหาในบางอย่าง ณที่ตรงนั้น ผมจะไปเดี๋ยวนี้
Having a plague heart move in must really fuck up property values.
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเปโลด้วย ปึ๊บ ตรงนี้ใช่ไหม300 กว่าเมตร จะเจอกับอะไร เรามาลุ้นกัน พุ่งไปเลย โดดไป ทนตาเต็มๆเลย เฮ้ย ตรงนี้เหมือนมีร้านอะไรวะ ขอหาของก็แล้วกัน หลบไป ว้าว ของเพียบเลยในนี้
Why can't everywhere be this quiet?
ไหนดูซิ มีอะไรให้หา ไหม
Not exactly what I wanted, but it'll do.
อาหารแจมๆระเบิดไฟ รู้สึกว่าจะเป็นห้องด้านในนี้ อ้อ ถ้าเป็นห้องประตูด้านนอกนะ ติดแล้ววะเนี่ย ประตูฝั่งนี้ใช่ไหม เอ้า ติดอะไร ไหนวะ นี่เหรอ อ๋อ เข้าตรงนี้เข้าได้
Nothing more to find here.
อ๋อ
Let's go.
มีแค่นี้เองนะผมของ ก็ถือจะแบบอยู่นะ งั้นเอายามา แล้วก็เก็บนี่ไป ไป นิดเดียวครับผม ก็จะถึง quest ที่เราต้องไปนะครับ ตรงนี้นะ ใกล้ๆเลย เบรก ต้องเข้าไปด้านในนะ มานี่ ลงไป มานี่อุ้ยซอมบี้มาเยอะ มันกิ้งสองที โอเค มานี่ ลงไป กระจาย อะไรครับ เรียบร้อย อย่ามาห้าว ได้ยินเสียงซอมบี้ โอเค ลงไป อุ้ยโคตรเท่ ช็อตเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้ที่มันกระตุกเพราะว่าผมกดถ่ายภาพหน้าจอนะผม ด้านในพึบเลย โอ้โห แล้วดูความห้าว มันกระโดดกระจกผ่านกระจก จะผ่ามันทำไมวะเนี่ย ดูกระจก ไหนมาคุยดิ
I disagree. Take it easy.
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม แล้วก็มี quest ตรงนี้จัดไป ทำมาคุยแค่นี้เองเนี่ย <laughs> สั้นจัง แต่ก็ดีแล้วนะครับผมจะได้ไม่ต้องทำอะไรเยอะ แล้วก็เดี๋ยวผมสแกนหา
How about we get off our asses and do something about all these plague hearts?
บ้าน แดงอีกสักหลังหนึ่งนะครับ ค่อยๆไป ยังมีอีกบ้านแดงหลายหลังเลยที่เรายังไม่ได้ทำการบุกทุบนะฮะ เราต้องลุยนะผม ตรงนี้มีปั๊มน้ำมัน ขอเข้าไปเช็คของก่อนแล้วกัน ตรงนี้มีร้านอาหารด้วย โอ้โห แล้วปั๊มแบบนี้ของเยอะแน่
Well, not much.
5 ตำแหน่ง น้ำมันอีกถุงหนึ่ง โอ้โหแจ่มๆเลย เก็บไปน้ำมัน ไม่อยากเติมเลยว่ะ เข้าไปดูด้านในครับ มีของอะไรบ้างโอ้
It's locked.
ล็อกกระแทกแบบนี้ไม่เอา
Figures.
เราต้องเข้าทางนี้ โอ้โห กระแทกสองทางเลย
We're all clear.
ยังไงก็ต้องกระแทกอยู่ดี
Hopefully we're starting a trend.
สองทางเลย ของเต็มนะครับ
Look,
งั้นหาของที่เราต้องการแล้วกัน
still more nothing.
ซอมบี้นะ อยู่ไหนวะ เอาไปดิ อุ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ ย
Gotta finish it.
มาเนี่ย เฮ้ย เราไป โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่ไง บาดเจ็บเฉย อย่างเซ็ง
No more of that.
อีกตำแหน่งนี้อยู่ไหนอะ อ๋อ ผมเจอแล้ว อีกตำแหน่งนี้อยู่นี่นะครับ โอเค ไม่มีอะไร ของหมดละ เอาของไปเก็บก่อนดีกว่านะครับผม ไปเก็บตรงใกล้ๆนี่นะ ไม่ต้องไกลมาก เหมือนให้เราไปคุย เหมือน quest บอกว่าให้เราไป ทำอะไร อ๋อ ไม่ได้เป็น quest ระเบิดนี่ว่า ไอ้ quest หัวใจนี่ว่า quest ที่ผมเรียกหาเมื่อกี้นี้ โอเค ตรงไหนวะเนี่ย ฝั่งนี้นะ อ่ะ จอด <laughs> เอาของไปเก็บให้หมด อย่าให้เหลือ เก็บเจ้านี่ไป นี่ ประมาณนี้ แล้วก็เก็บของไปให้หมดนะครับ ปึ๊บ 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 เหลือของไว้แค่นี้พอ เท่าที่เราใช้ ไป let's go ไปลุย อยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ นี่คือ quest โอเค บ้านหัวใจแดงอยู่ด้านล่างนู่นเลย อีกไกลเลย เราต้องไป quest ก่อน quest ที่เรา mark ไว้ จัดไป ใกล้ถึงแล้วครับ ตรงนี้เลย นี่เลยนะ เหมือนเขาต้องการอะไรสักอย่าง อาหารหรือเปล่า ไม่แน่ใจ และเชิญเข้าบ้านได้ด้วยนะ คนนี้ พวกนี้ เขามีของ มีโอ้โห500 กว่าเมตรนะฮะ มีอะไรให้เราช่วยเหลืออีกแล้วนะครับผม มา มีอะไรเราก็ต้องช่วยเหลือกันนะผม quest เพื่อนบ้านแบบนี้ เอา ตรงนี้ไปได้ไหม ได้อยู่ ได้อยู่
Hi there. I'm calling because one of our network enclaves needs your help.
เซิร์ฟเวอร์นี้อีกแล้ว นะฮะ มารัว
We're in a bit of a hurry on this one.
ๆโดดลงไป อุ้ยติด ตรงนี้เป็นน้ำมันนี่หว่า เอ้ยไม่น่าใช่น้ำมัน เอ้ยน้ำมัน น้ำมัน น้ำมัน โอเค ได้น้ำมันถุงหนึ่ง แกลลอนหนึ่ง ยังไงครับ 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 โอ้ย4 critical ยังโหด โหดจริง โอเค ค่อยๆไป เออ รอได้อยู่ เอ้า ควันขึ้นซะแล้ว อะไรวะ สงสัยชุดสีไปโดนนะ ชุดสี <laughs> แค่ชุดสีโดนทำให้เครื่องพังได้นะผม นี่บ้านหลังหน้านี่เอง กระโดดไป อุ๊ย โอ้โห จบเลย ติดเนิน บ้านแดงนะครับ โอ้โห เราต้องอ้อม เดี๋ยว เจอบ้านแดงสักอีกหลังนึงเฉย โอเค ตรงนี้นะ จอด ปูด้วยระเบิดก่อนเลย เปิดรู โอเค แล้วก็กระหน่ำด้วยระเบิด
Fire in the hole!
มันกระตุกอะไรวะเนี่ย ปาระเบิดก็ กระตุก
Sure left a mark.
งงตัวเอง
It's out.
ทีนึง เออ แบบลั่นเลยนะ
Time to reload.
มันเป็นอาวุธที่ลั่นมาก โอ้โห จะไปโลด้านล่าง
It's hurting! Don't let up now!
แตกไหม อุ้ย แย่ละ โบเดอร์ โอ้ ตัวแสบเอ้ย เดี๋ยว แม่งเอ้ย เขาครับ เอ้า เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยว อย่าวิ่งลงไป จุก อุ้ย โดนเลย เดี๋ยว ลงไป เดี๋ยว หาเพิ่มดีเนินดีๆก่อน ต้องเล่นกับมัน โอเค แตก ไป แม่งเอ้ย ไอตัวแก๊สระเบิดนี่ตัวปัญหาเลย
Time to reload.
มาอีกไหมเนี่ย ยังมีไหมเนี่ย โอ้โหอย่างเยอะเลยตรงนั้น เผาหญ้าส่ง ไม่โดนใครเลย <laughs> ไม่แตกสักทีนะผมถึกจังวะ ของก็ไม่มี
Reloading.
อาวุธมันแรงแค่ไหนวะเนี่ยมันก็แรงนี่หว่า
I'm calling this play art history.
โอเคแตกอะ เอานี่ใครวะน่ะเพื่อนมาทำไมเนี่ย แย่ละเพื่อนแม่งถึกว่าเดินมา
Fuck me, a screamer.
ยุ่งเลยทีนี้ ยุ่งเลยล่ะทีนี้ โอ้โหซอมบี้มันเยอะว่ะ ตายห่าแล้วปะเนี่ย ผมต้องแก้ต้องทำการซื้อป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไม่ได้ออก เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนแป๊บนึง ผมต้องทำการซื้อ support แล้ว support ระเบิดนะผมซื้อมา แล้วก็ มัน fail อยู่แล้วผมตายยังไงก็ตายนะครับเยอะขนาดนี้ มาเลย support โอเคใช้ แล้วก็นี่ จะโดนผมนะเว้ย โอ้โห ผมบอกเลยว่ายังมันบึ้มไหม ยังไงครับ อุ้ยโดนตัวเองจะตายอุ้ยเกือบโดนตัวเองอีกเกือบแล้ว เกือบไปสวรรค์ ไหนวะ อุ้ยนี่ไง โอ้โห บอกเลยสวรรค์เกือบเรียกหาเมื่อกี้นี่ ยังดุ โอเคเรียบร้อยแล้วตรงนี้ มันไม่ตายได้ยังไงล่ะครับ ผมถามแค่นี้ ขนาดเมื่อกี้นี่คือ ผมยังเกือบ ตาย
Not bad. Not bad.
และซอมบี้มันคืออะไรนะครับผมจะไม่ตายได้ยังไง ของก็ไม่มี
Not gonna fit.
แล้วดูศพข้างหลังเราอย่างเยอะเลยนะ <laughs> ในแมปนี่คือ ไหนวะ ไม่มีพวกศพอะไรนะผมมี quest server นี้ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะเข้าไป ลุยกันอีกสักนิดหนึ่งแล้วกัน เห็นแล้วทรมานแทน <laughs> ผมวิ่งมาเตรียมของสักนิดนึงแล้วกันนะครับตอนนี้ อ๋อมีที่ซ่อมรถด้วยเดี๋ยวผมเอานี่มาแล้วก็เก็บยานี่ไป เอายาวิ่งมาแล้วก็ยาไม่ใช่ ยาเล็ก และที่สำคัญคือผมต้องมี ระเบิดสักนิดนึงนะฮะ แล้วก็ ระเบิดไฟนะผมที่ใช้ได้ดีนะฮะ แล้วก็กระสุนลืม กระสุนเอามา แล้วก็เดี๋ยวครับของแป๊บนะฮะ โอเคไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยต่อนะครับ แล้วก็ซ่อมรถนะฮะ ซ่อมซะ จะได้จบเจ็บ ใกล้ถึงแล้วครับผมตรงนี้นะ
I need help! Please, I'm not fooling!
มันมีอะไรให้ช่วยเหลือ อีกแล้ว
Shit, they're in real trouble.
Hi there. I'm with the network, and we were hoping you could do us a favor.
เอ้าแล้วไปไหนอะ เขาต้องการให้เราพาไปที่ไหนสักที่อีกแล้ว มาขึ้นรถมา สองโอ้ ใกล้ๆไปเร็ว
Hey, come here.
เข้า
So that's a yes? Great.
เร็วเข้าเร็วๆ
Lead on.
บวกเข้าไปเต็มๆโอ้โห <laughs> อัดเต็มๆโดด เบรกไม่ทัน โอ้ยรถคันนี้มันเลี้ยวยากเลยเฮ้ย โอเคจอดตรงนี้แหละนะครับไม่ไปไหนแล้ว เข้าไปหาของ
You want to join us here?
ต้องกระแทกแก
Hey, come here.
มีอะไรหาของแป๊บ
Boring.
น้ำมัน อ๋อเดี๋ยวขอคุยก่อนแล้วกัน อีกแล้วนะฮะ ปุ๊บเรียบร้อย นะ
Hold that thought.
Later.
เหมือนเขาให้เราหาของนะผมให้ป้องกันให้เขาหาของนะ พวกซอมบี้น่าจะบุกเข้ามาเรื่อยๆนะผมว่า เนี่ย
I got it working again.
มาเลย มาเนี่ย ป้องกันแป๊บนะฮะ1 นาทีนะ โอเคอีก14 วินะผมก็จะจบละมาเนี่ย ใกล้เคลียร์ละ เหมือนจะมีซอมบี้ด้านในใช่ไหมเอ้ามันอยู่ไหนวะเนี่ยด้านนอกเหรอ อยู่ไหนเนี่ย
I'm all done here.
แล้วไปทำอะไรแถวนี้วะเนี่ย โอ้ยงงกับมันจริง
Thanks for your help. You guys are good eggs.
ๆ คุยเรียบร้อยนะ
Hey, what's up?
Later.
ให้กระบองมาเฉยเลยโชคดีเว้ย ตัวใครตัวมัน หมายถึงว่าผมอะตัวใครตัวมัน โอเครถให้ไวเลย เปิดประเด็นมาแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมคิดว่าอย่าคลิปนี้ผมขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากผมที่รับชมผมก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะแล้วเจอกัน